สวัสดีครับ ผมอุดรโอซีเบต้านะครับหนึ่งในทีมงาน700 Plakad Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยสวย วันนี้นำโกไลท์สายเลือดจากบ้านอาจารย์น้อยนะครับ ขนาดปลา 1.4 ค่อนเป็น 1.5 แล้วนะครับ ทรงปลาสวยมากครับ ตะเกียบเดียว ชายน้ำตัดตรง หางกลางตึงเป็นสีเชฟเลยนะครับ กระโดงโต ทรงปลาเป็นทรงกระสุนเลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบผมเปิดให้ที่ 100 บาทนะครับ บิดเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ถ้าเพื่อนๆแชร์ไปที่หน้า Facebook เป็นแบบสาธารณะนะครับ ผมแถมตัวเมียด้านหลังให้ไปทำเป็นจำนวนเลย ปลาตัวนี้ทั้งคอกมีจำนวนนะครับ ลอกสวยมากเกล็ดเป็นสีทองเลยนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ ที่ร่วมประมูลปลากับอุดรโอซีเบต้าในครั้งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ